คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับที่อยากจะมีรายได้เพิ่ม 5-10 เท่าในปี 2021 นี้ แน่นอนครับ ถ้าคุณเป็นคนคนนั้นครับ สิ่งที่เราจะต้องฝึกนะครับในเรื่องทักษะมีหลายเรื่องมากๆครับไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านอารมณ์นะครับทักษะในด้านของการสื่อสารครับเช่นการสื่อสารกับตัวเอง และการสื่อสารกับผู้อื่นครับเรื่องนี้เป็น communication นะครับเป็นการสื่อสารกับโลกภายในของเราและกับผู้อื่นโอเคไหมนะครับอันที่3นะครับก็คือในเรื่องของ habit millionaire นะครับหรือนิสัยความคิดนะครับเป็นเหตุให้เกิดการกระทำและการกระทำเหล่านั้นนะครับมันมาจากสิ่งที่เราคิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราอยากจะควบคุมการกระทำให้เกิด ผลลัพธ์นะครับในแบบของนิสัยเศรษฐีเราจะต้องควบคุมที่ความคิดนะครับความคิดเป็นบ่อเกิดของทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราจะเข้าควบคุมความคิด เราต้องเรียนรู้ในเรื่องของจิตใต้สำนึกครับแน่นอนครับจิตใต้สำนึกเนี่ยมันมีโครงสร้างที่มันไม่ได้ยากเกินไป แล้วมันก็ไม่ได้ง่ายเกินไป แต่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ เขาบอกกันว่าความสำเร็จเนี่ยเป็นทักษะที่เรียนรู้ได้และก็ส่งต่อได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคอร์ส The New You นะครับ Habit Millionaire โอป้าได้ส่งต่อนะครับกับพี่ๆนะครับในเรื่องของโครงสร้างเวิร์กช็อป NLP ในเรื่องของ Habit Millionaire หรือการสร้างมาตรฐานนิสัยเศรษฐี ให้คุณเป็นคนที่เลิกผัดวันประกันพรุ่งจากคนกลัวกลายเป็นกล้าหาญนะครับ นักเรียนของเราเนี่ยเปลี่ยนผลลัพธ์เร็วสุดก็คือ 7 วันเลยครับ เพราะฉะนั้นคอร์สนี้เรามีแบบฝึกให้คุณทั้งหมด 30 วันครับ คอร์สนี้เป็น NLP 100% ที่คุณจะได้เรียนรู้และถอดแบบกลยุทธ์ของเศรษฐีนะครับ และแน่นอนครับ การันตีผลลัพธ์ครับ คอร์สนี้ปกติ 9,900 นะครับ มีโปรโมชั่นอยู่ที่ 4,990 และแถมนะครับคอร์ส Neuro Marketing นะครับสำหรับคนที่สมัครภายในเดือนเมษายนนี้ คอร์ส Neuro Marketing เป็นการตลาดสั่งสมองลูกค้าให้ซื้อนะครับ บอกเลยครับว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะปรับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพการเงินด้านอารมณ์ ความฉลาดทางปัญญาการบริหารเวลา การตั้งเป้าหมาย การสื่อสารกับตัวเองนะครับ และอื่นๆอีกมากมายในคอร์สนี้นะครับ เรามีให้กับคุณนี่ไม่ใช่แค่บอกว่าคุณไปทำนิสัยอะไร แต่นี่เป็นคอร์สที่เปลี่ยนคุณในระดับของจิตใต้สำนึกครับ โดย Master Coach ที่จบอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ใครสนใจก็ inbox หรือกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับโอป้าอีสาน Master Coach NLP เจอกันใน The New You นะครับ สวัสดีครับ